ค่ะโหลดของลงเตาเสร็จก็ออกไปไปรษณีย์ส่งของให้ลูกค้า
ไปรษณีย์กระทู้ ห่อให้ดีมาก
เผาไว้เมื่อวานทิ้งไว้ให้เย็นข้ามคืนแล้วก็วันนี้มาเปิดเตากันค่ะ แทนแทนแทน อันนี้เป็นการเผารอบแรกนะคะ เผาเพื่อให้มันเกิดความแกร่งในระดับหนึ่ง อันนี้ฝนลดอุณหภูมิมาจากปกติเผา 900 วันนี้เผาแค่ 700 พอ
จะกรองสองรอบนะคะ เพื่อความเนียน ละมุน เวลาเคลือบมันจะได้ ทั่วถึงกัน แล้วก็เคลือบจะได้ละลาย เรียบเนียนดี
ทำการโหลดออกจากเตาแล้วนะคะ ทะดา นี่ของพี่ อาริยาพี่เกดนะคะ เวลานึกชื่อแกไม่ออกจะเรียกพี่อาริยา ชื่อถ้าเรียกนึกชื่อเล่นไม่ออกจะเรียกแกว่าพี่อาริยา เป็นละครไทยไปเลย เผาบิสกิตเรียบร้อย รอเคลือบแล้วก็รอเผาเคลือบนะคะ ออกมาสวยเลย นี่ฝนลดอุณหภูมิลงนะคะ ลดอุณหภูมิการเผาบิสกิตลงปกติเผาอยู่ที่ 900 อันนี้ฝนลดเหลือแค่ 700 กวนรอบที่1,900,000 เพราะว่าเคลือบนี่มันจริงๆมันก็คือเป็นผงของดินของ วัตถุดิบนะคะ ถ้าเกิดเราไม่กวนมันก็จะนอนก้น เพราะฉะนั้นก่อนจะจุ่มทุกครั้งเราก็จะ คนก่อน อันนี้งานของลูกค้า เขา ติดธุระมาเคลือบไม่ได้ เขาก็เลยขอให้เคลือบให้ เขาทำสีไว้แล้ว เพราะฉะนั้นเขาขอให้เคลือบใสก็พอ เคลือบใสก็จะไปช่วยเคลือบให้งาน ของแข็งแรงทนทานขึ้นนะคะ อันนี้ไม่ใช่งานฝนนะคะ งานลูกค้าเขาให้เคลือบให้ ส่วนงานชิ้นเล็กๆแบบนี้นะคะ ข้างในฝนจะเคลือบเป็นใสๆ แต่ข้างนอกจะใช้สีเคลือบสีอื่นนะคะ คนส่วนผสมอีกแล้ว รอบที่เท่าไหร่ละ2 ล้านแล้วไหม อ่ะ ข้างในเราจะเคลือบใสฝนก็จะใส่ข้างในก่อนที่หอยหลอดลง 1 2 3 4 5 6ประมาณนี้นะคะ แล้วข้างนอกฝนถึงจะทาสีอื่นทับเอาสีเคลือบสีอื่น ตัวจิ๋วของเราทั้งหลายแหละ เทลงไปนะคะให้เต็ม
แล้วก็นับ1 2 3 4 5 6เทคืน เราจะเคลือบแต่ด้านในนะคะ ให้มันเป็น อันนี้เป็นใสเคลือบใสแก้วนะคะ แก้วใส เวลาเราเอาไปใช้งานมันก็จะช่วยยืดระยะ อายุการใช้งาน น้ำก็จะไม่ซึมผ่านภาชนะของเรานะคะ
ทีนี้อันไหนเราจุ่มได้เราก็จะจุ่มนะคะ จุ่มแบบนี้ข้างในเราเคลือบแล้ว ทีนี้ก็เหลือแต่ข้างนอก 1 2 3 4 5 6 ประมาณ 6 วินาที
เคลือบชนิดใช้แปรงทานะคะ มันจะมีความข้นแล้วเขาน่าจะผสมอะไรที่เพิ่มการยึดเกาะไป ด้วย เพราะว่ามันจะข้นแล้วก็ติดงานดีมาก ไม่ค่อยลอก ไม่ค่อยร่อนเท่าไหร่ อันนี้เผาที่โคน5หรือโคน6ประมาณ 1,100 1,200 องศาเซลเซียสประมาณนี้นะคะ แล้วก็สีที่เราเห็นในนี้จะไม่ใช่สีจริงนะคะ พอเผาออกมาแล้วจะได้สีอย่างนี้นะคะ เพราะว่ามันเกิดปฏิกิริยากับ ความร้อนกับอะไรนะคะ ก็ที่วางเรียงรายอยู่นี่ว่าจะทา ฝนซื้อเคลือบมาใหม่เป็น10กว่าสีนู่นแหละฝนก็จะทาสีละอันสีละอันเลยคือจะเป็นเกรดที่ ใช้ทาใช้เคลือบงานที่เอาไปใส่อาหารอะไรได้นะคะ ประมาณ3รอบนะคะ 3-4 รอบ ให้รอบแรกแห้งก่อน สีเคลือบของอามาโก้ของ Potter Choice อะไรพวกนี้อามาโก้เนี่ยนะคะ มันทาเคลือบผสมกันได้หลายสีนะคะ สมมติฝนทาสีนี้ข้างบนแล้วฝนจะเอาสีอื่นทับข้างบนก็ได้เหมือนกัน มันก็จะให้ texture และสีที่ต่างออกไปค่ะ
ทีนี้อันใหญ่สุดนี่ข้างในเคลือบด้วยเคลือบสีขาว ถ้าจำไม่ผิดไม่ขาวก็ใสนี่แหละ เดี๋ยวก็จะจับคว่ำแล้วก็ข้างนอกจะทาด้วยแปรงนะคะ ขนาดของแปรงก็ต้องใหญ่ตามขนาดของชิ้นงาน จะได้เสร็จไวๆเนาะ จะเทใส่นี่เพื่อความสะดวกในการจุ่มแปรงนะคะ มีผ้าเปียกไว้ใกล้ๆมือนะเพื่ออะไร เพราะว่าผงเคลือบนี่เวลาแห้งมันจะกลายเป็นผงนะคะ ต้องคอยเช็ด ป้องกันอะไร ป้องกันเราสูดดมเข้าไปนี่แหละ
ก็เหมือนเดิมค่ะ ทาไปประมาณ 3-4 รอบนะคะ ให้รอบแรกแห้งก่อนแล้วก็ทารอบต่อไปค่ะ
รูทิวผสมน้ำ
เคลือบเสร็จแล้วก็จะวางไว้ ให้มันแห้งก่อนนะคะ ให้มันแห้งสนิทดี แล้วพรุ่งนี้ถึงจะโหลดลงเตาแล้วก็เผาค่ะ